คุณมีกี่ขา
มี100ขาครับ
ทำไมคุณมี100ขา
เป็นทายาทตะขาบ
คุณมี100ขาผู้ชายมี100ขาเนี่ยไม่มีประโยชน์ อะไรที่มีประโยชน์รู้ไหมมีหลายๆขา เคยมีแฟนไหม
ไม่มีครับ
อ๋อเพิ่งเลิกกันเหรอเพราะเขาเลิกกันเพราะว่าทำไมคุณหล่อเกินไป
ผมดีเกินไปครับ
อ๋อคุณดีเกินไป
ตอนนี้เขาแบบว่ามีหัวใจสี่ห้องมี
เดี๋ยวคุณหมายถึงว่า
บอกเขาไปว่าแต่ละห้องมีใครบ้างอะ
แต่ละห้องคุณมีใครบ้าง
มีพี่ผักกาดครับ
โอ้โหพี่ประกาศไว้ดับหนึ่งเลยฮะมีใครต่อไป
ไอแคป
มีผู้ชายไว้ในหัวใจเหรอมีผู้หญิงไว้ในหัวใจห้องหนึ่งผู้ชายไว้หัวใจห้องหนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อแล้วห้องที่สาม
คนที่สามก็ไอฮีครับ
อ๋อคุณก็มีผู้ชายไว้เอาละเรียบร้อยคนที่สี่คนสุดท้ายละพี่ขอฟังหน่อย คนที่จะอยู่ในหัวใจคนที่สี่ของคุณเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีความสำคัญสำหรับคุณมากที่สุดนะคุณจอร์จคือใครครับ
พี่บีมครับ
เฮ้ย มึงเราไม่ได้คุยกันแบบนี้
โอ้โห
เราไม่ได้คุยกันแบบนี้
นี่เจอตัวนี้ตั้งแต่แบบตั้งแต่เป็นสาวสะพรั่งเลยนะเป็นแบบเพิ่งแตกสาวอ่ะก็คือแบบมสามมสี่อ่ะ
คือแตกหนุ่มมาก่อนก็เลยเพิ่งแตกสาว
เออปกติเป็นคนแตกหนุ่มมาก่อน
ใช้เล็บเจล
แล้วพอแตกสาวเสร็จปุ๊บพอเข้ามหาลัยก็เริ่มแบบ
แตก
คนนี้เขาไม่ใช้ถุงเขาใช้ถุงก๊อบแก๊ป
ใช่ปกติใช้ถุงกอบแก๊ปมัดปากเอาแล้วก็เสร็จแล้วเอาล้างล้างเขย่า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 แล้วก็มาใช้อีก
โอ้โหไอ้ต้างงไอ้ต้างงว่าคืออะไรคืออะไร
มันไม่งงหรอกพี่มันไม่งง
อ๋อ อ๋อได้ไอ้ต้านี่ไม่น่างงเหรอ
มันไม่มีใครเป็นคนดีเลยมันไม่งงหรอก
อ๋อ
ไสยศาสตร์
ใสใส
ไสยศาสตร์
ไสยศาสตร์คือแก๊งนี้มสี่หมดเลยปะ
ม.5
อ๋อมห้าอ๋อขอโทษ
แก่จัง เอาก็ไม่ได้แก่เท่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ได้แก่เท่ามึงหรอกเออ
ไม่ได้แก่เท่ามึงจบ
โอ้
แค่นั้นเลยสบายใจแล้ววันนี้
คือพ่อหนูเขาเป็นคนที่แบบแปลกๆหนูก็ได้มาจากพ่อใช่ไหมแล้วก็เวลาว่างๆหนูไม่รู้ว่าพ่อคนอื่นเขาดูอะไรแบบพ่อคนอื่นอาจจะดูแบบวิธีซ่อมเพดานวิธีซ่อมอะไรอย่างเงี้ยเออดูอะไรที่มีประโยชน์ต่อบ้านนะคะประมาณ3 อาทิตย์ได้แล้วดูวิธีการจับงูเห่าค่ะ แล้วมันอะอีโวไปเรื่อยๆพี่ตอนแรกมันจับงูเห่าต่อไปมันทอดงูเห่า ต่อไปมันวิธีใช้ชีวิตแบบคนป่าการอยู่ร่วมงูเห่าต่อไปมันเป็นการดูงูเห่าฟักไข่หนูก็เริ่มเครียดแล้วแบบอันเนี้ยไม่น่าปกติพี่คนเราหลงเข้ามาในป่าเราจะไปยุ่งกับงูเห่าทำไมโอเคไม่เป็นไรหนูก็พ่อมีความสุขหนูปล่อยให้พ่อทำไปวันหนึ่งพ่อไปซื้อกุ้งเผาข้างทาง แล้วมันเป็นป่าอยู่ข้างๆพ่อเจองูเห่า
เฮ้ยในไงในที่สุดก็เจอ
ได้ใช้วิชาแล้วพ่อตื่นเต้นมากพ่อหนูก็เนี่ยคนขายกุ้งเผาอยู่ตรงนี้งูเห่าอยู่ตรงนี้พ่อหนูใช้ท่ามันมีท่าอาคมงูเห่าอยู่ พ่อหนูก็วาดออกมาเลยวูบ
อ่า อ๋อ อย่างนี้เหรอ
วูบจืดจืดจืดคนขายก็งงมึงทำอะไรวะพ่อหนูก็ให้งูเห่าแล้วพอเสร็จงูเห่ามันหันพี่มันหนี มันหันไปเลยมันหนีมันหนีพ่อหนูพ่อหนูตื่นเต้นมากกลับมาโทรหาแม่ก่อนเลยปรากฏวันต่อมาไปดูคลิปบอกว่าวิธีไล่งูเห่าที่ผิดอ่ะคือการไปยุ่งกับมันจริงๆอยู่เฉยๆคือจริงๆพ่อหนูตายได้เลยนะแล้วถ้าแบบพ่อตายหนูไม่ไปหนูอายว่าตายเพราะอะไรอ๋ออาคมงูเห่าค่ะ
พ่อแบบปลอบใจพาไปเที่ยวแม่น้ำให้ลูกหายเครียดที่แบบเดี๋ยวไม่มีน้องพาลูกไปลำธารกาญจนบุรีในขณะที่ลูกลงไปประสบการณ์ของเด็กคนหนึ่งที่มีความสุขและจะได้ลงไปน้ำลำธารนั้นใสพอกระโดดตุ้มปุ๊บโผล่ขึ้นมาคุณเจออะไรครับ
ขี้ลอยอันนี้ banana boat แล้วลอยอยู่ตรงจมูก เหมือนขี้สุดตูดอะพี่แบบ วุดปล่อยไม่มีจังหวะชะงักไม่มีเป็นเม็ดเลยแบบบู อันเท่านี้อันเท่าแขนเหมือนกล้วย <laughs> เหมือนกล้วย banana boat
แล้วลอยมาแล้วแข็งด้วย
ใช่ก็เป็นทรงเรือเลยเรือยังไงก็ banana boat แน่นอนอันนั้นอะ
อ๋อแล้วพ่อคุณเห็นตอนที่คุณเจอไหม
ไม่สนอยู่แล้ว <laughs> ไม่
ไม่สนนั่งแดกเหล้าคิดว่าลูกมีความสุขอยู่กับลำธารเป็นพ่อตัวอย่าง